ขออนุญาตถามความรักพี่โอ๊ตเป็นไงคะไม่ค่อยเห็นเลย
ค่ะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอัปไหนๆก็เจอ <laughs> ตอนนี้โสด เต็มตัว
จริงเหรอพี่โอ๊ตยังไง
ครับผม ก็ สักจริง ๆ ก็ได้หลายเดือนแล้วครับ ประมาณสัก6 เดือน6 เดือน7 เดือน
อุ้ย
พี่จะทำหน้าผิดหวังสิคนก็คบกันมันก็เลิกกันเป็นเรื่องปกติ
เหมือนเพิ่งบอกไปว่า
ผมไม่เคยเปิดตัว ผมก็ไม่เคยปิดตัวด้วย
เออ
ผมก็ใช้ชีวิตปกติ
อ่า
ก็คือก็คบกันแล้วก็ เลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกติของคู่รักทั่วไป
มันเป็นเพราะว่าเวลาป่ะคะพี่โอ๊ตที่พี่โอ๊ตบอกทำงานเยอะ
ผมว่าสาเหตุมาจากผมนั่นแหละ เพราะว่าผมเองก็งานเยอะ แล้วก็ทำงาน คือผมทำงานเยอะมากๆ แล้วก็เราเองบริหารหลายสิ่งทำนู่นทำนี่ด้วย มันก็เลยมีผลเรื่องเวลาด้วย มีเรื่องอะไรด้วย จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากครับ แล้วก็ดูแลเราอย่างดี แต่ว่าเราเอง ผมทำงานหนักจนบางทีเราก็ละเลยเนาะ เราก็ละเลยเราก็นู่นนี่นู่น ก็ต้องโทษเรานั่นแหละ
ค่ะเปิดใจไหมคะพี่โอ๊ตหรือว่าเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ผมทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็ เป้าหมายคือเราอยากให้บริษัทโคตรคูลมันแข็งแรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ทำหลายอย่าง ด้วย แล้วก็คือตอนนี้หลักๆ มันโฟกัสไปที่ตัวบริษัท เพราะว่าเราอยาก เรามองไปข้างหน้าอีก 4-5 ปีข้างหน้า อยากให้โคตรคูลมันมั่นคง แล้วก็ คือตอนนี้มันกำลังโตมากเลยครับ น้องๆ มีทั้งเข้ามา มีทั้งออกไปรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆ ที่เรากำลังทำอยู่ แล้วกำลังทำในอนาคต มันก็เลยต้องโฟกัสสิ่งนี้เยอะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ อยู่เฉยๆก่อน แล้วก็ทำบ้านด้วยครับทำบ้านทำออฟฟิศ โอ้ตอนนี้ผมยุ่งมากเลย พี่ผมยุ่งจริงๆนะ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดแบบเอาเท่นะแต่ผมยุ่งแบบยุ่งมากวันวันหนึ่งอะอย่างวันเนี้ยผมคุยกับพี่ๆได้เนี่ย15 นาทีเนี่ยผมต้องรีบกลับออฟฟิศละเพราะผมมีไลฟ์ต่อ อันเนี้ยผมก็คือทำงานมันก็จะแน่นหน่อย